ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวออนเมจิทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ เนาะก็ วันนี้นะครับก็มาถึงสักทีนะสำหรับ วันที่ แปด เดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะเป็นวันที่ ฮิกัง เอส พี นะครับได้ เข้ามาสู่เซิร์ฟ Global เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ <coughs> วันนี้นะครับจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ อันนี้คือ first time เลยนะครับ คือแบบ ผมกลับมาจากเรียนกลับมาจากทำนู่นทำนี่เคลียร์งานเคลียร์ของปุ๊บ มาเปิดเลยนะครับ เรามาดูกันนะว่าจะมีอะไรกันบ้าง แค่ตัวโมเดลกระดูกแม่งก็เท่แล้ว <laughs> โอเค เข้าเซิร์ฟกันเลยดีกว่า <coughs> ก็ในส่วนตรงนี้นะครับ ผมเล่นใน Steam เนาะอืม เพราะว่าถ้าเกิดเล่นในมือถือมันก็จะเข้าได้เลย มันไม่ต้องมาเลือกนะครับ โอเค แหลกนิดหน่อยแหลกนิดหน่อย <laughs> โอเคนะครับ ก็เข้ามาถึงก็จะเจอกับ ตัวของ skin โอเทนงู เอส พี เนาะเป็น skin ใหม่นะครับ ก็ใครอยากได้ ชุตะ น่ารักน่ารักก็ไปจับจองกันได้นะครับ ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบหก หยกม่วงนะครับ ก็ <coughs> สวยดีนะครับ สวยดี ความรู้สึกผมก็โอเคครับ โอเคกว่า skin ก่อนๆนี้นะครับ เนาะก็เป็น skin หยกม่วง <laughs> ไม่ใช่ skin ธรรมดานะครับ ก็ ใครอยากได้ก็จัดเลยนะครับ แต่ผมยังก่อนนะครับยังก่อน แล้วก็ <coughs> เข้ามาถึงหน้านี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมขอรับอะไรพวกนี้ ก็ <coughs> เข้ามาถึงหน้านี้นะครับ แล้วก็มันก็จะมี ตัวของแถบทางขวามือนะครับ ที่เป็นกิจกรรมเข้ามาใหม่เนาะ ไอกิจกรรมตัวนี้ทุกคนนะครับ น่าจะเสร็จกันไปแล้วนะครับ เพราะว่า ทำค่อนข้างง่ายนะครับ แจกของเนาะ แล้วก็ มีตัวของกบ นะครับ กบทองคำ ก็นี่เลยครับ ของรางวัลที่เจ้าตัวกบมันจะให้เรานะครับ ว่า ท่านจะดวงดีกันขนาดไหนนะครับ เฮ้ย ผมดวงดีนะเนี่ย เอาจริง เอาไปเล่นไป เปิดมาได้กบทองคำขั้นสุดสองตัวเลยอะ เนาะ เพราะ คนปกติอาจจะได้แค่แบบพวกกบหินธรรมดา <laughs> โอเค เปิดเลยแล้วกัน โอ้โห เนี่ยผมอยากได้ตัวนี้มากเลยเนี่ย สโนว์บอลอะ คือแบบ หายากสัตว์อะผมบอกแค่นั้นอะ สโนว์บอลมา โอ้โห ได้แต่ของกากๆ <laughs> โอเค ก็ไปลุ้นดวงเอากันนะครับ ก็ของรางวัลก็ตามนี้เลยเนาะว่าท่านนะครับจะดวงดีกันแค่ไหนนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ดวงเกลือจัด <laughs> โอเค แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการอัญเชิญนะครับ ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใบนะครับ ก็รับไปเลยนะครับ เอส เอส อาร์ เอส พี หนึ่งตัวนะครับ ก็ผมยังไม่อัญเชิญนะครับ คลิปนี้เนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวผมนั้นนะครับ ตัวผม ตัวผมนั้นขอเศษอยู่นะครับ <laughs> ตัวของอีบามืดนะครับ ก็ตอนนี้มีแล้ว ห้าสิบสาม เนาะ ก็วันนี้ขออีกสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ประมาณอีกสามวันนะครับ อีกสามวัน เดี๋ยวหลังจากนี้ประมาณสัก สามสี่ วัน เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเปิดให้ท่านผู้ชมได้ฟังดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันได้ประมาณไหนเนาะสำหรับเรทนี้นะครับ สำหรับตัวผมนะครับ ขอให้มันตรงเรทนะ <laughs> แล้วก็จะมีตัวของ เอส เอส อาร์ เอส พี ไม่ซ้ำนะครับ เอ้ย ไม่ใช่สิ จะมีของ เอส เอส อาร์ แล้วก็ slash เอส พี นะครับ ของ สาม ปีนะครับ มันแจกเนาะ มันแจกให้ว่าเรานะครับ เราจะได้รับตัวไหนนะครับ ในการที่มันแจกมา เดี๋ยววันนี้ผมจะมารับไอ้เจ้าตัวนี้แหละ แล้วก็ตรงนี้นะครับ สามารถปาถั่วนะครับ ให้คนนะครับของเรานะครับว่ามันจะมีไอ้ตัวของกระดาษนะครับ กระดาษให้ออกมาปานะครับ มันก็จะสุ่มเศษนะครับ ในตัวกระดาษอย่างเงี้ย กระดาษมันปาแตกง่ายนะครับ ปานิดเดียวก็แตกละ นี่ก็ได้เทสโซสามแชร์นะครับ มันสุ่มนะ ไอตัวกระดาษมันสุ่มว่าคุณจะได้เศษอะไรนะครับ ก็ปาชิวๆครับ อันนี้ปาชิวๆไม่ต้องซีเรียสกับมันมากครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ธนุกิ โอ้โห เศษ เฮ้ย ปาไม่แตก โอเค แตก อันนี้ได้อะไรเนี่ย โอ้โห ธนุกิอีกแล้ว ฮิกังมานะ โอเค อันนี้ได้ Warrior Soul นี่ได้อะไรเนี่ย คารุ เหมือนจะได้ของดีนะ ของดีอยู่ เมื่อกี้จากที่อ่านอ่านผ่านๆนะครับ ก็มาปาเล่นกันนะครับ มาปาเล่นกันได้เนาะ ว่าท่านจะได้ตัวไหนอะไรบ้างยังไงนะครับ เฮ้ย เมื่อกี้ผมเหมือน เหมือนมันได้ เอส เอส อาร์ ไม่ใช่เหรอ ชื่อ อ๋อ เอ็นมะ ฮิกังมานะ ลืม แม่งเป็นฟ็อก <laughs> นึกว่าจะได้เป็นตัว เอส เอส อาร์ กับ โอ้โห เจอคุณหลอกดาวเข้าไปนะครับ ก็มาลองปลากันนะครับ มาลองปลาเล่นกันเนาะ ไม่เสียหายอะไรนะครับ แล้วก็ ของรางวัล อันนี้ก็คือของรางวัลของผมเนาะ สำหรับที่ผมเล่นนะ พี วี พี ของผมอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ร้านค้านะครับ ร้านค้าจะเป็นการลดนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับร้านค้าสกินนะครับ ก็มาซื้อกันได้นะครับ ว่าท่านผู้ชมอยากได้ตัวไหนได้อะไรยังไงเนาะ ก็ตามแล้วแต่จริตของท่านเลยนะครับ ว่าท่านอยากได้ตัวไหน อยากได้ตัวแนวไหน อยากทำอะไรอะไรยังไงนะครับ ก็ผมจะซื้อเจ้าตัวนี้นะครับ อีบาร่างนี้เนาะ มันเท่นะครับ ผมอยากได้ธีมแบบแนวซามูไรอย่างนี้มานะครับ ก็ซื้อเลย กดแชร์เอาหยกยี่สิบนะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวนึงนะครับ ตัวของชูเทนนะครับ ชูเทนเนาะ ที่ผมจะซื้อก็คือเจ้าตัวชูเทนร่างนี้นะครับ มันเท่ดี ก็ซื้อเลยแล้วกัน โอเค แล้วก็กดแชร์ไป แล้วก็จะมีอีกร่างหนึ่งนะครับ จะมีอีกตัวหนึ่งคือตัวเจ้าซูซาบินะครับ ซูซาบิร่างนี้เนาะ ที่ผมจะซื้อ แต่เดี๋ยวยังไม่ซื้อ <laughs> เดี๋ยวพักก่อน เดี๋ยวต้องขอคิดดูก่อนนะครับ ว่าจะซื้อดีหรือเปล่า ตัดสินใจซื้อเลยดีหรือเปล่านะครับ ก็ เอส อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใบจบไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของกบทองคำก็จบไป All for One นี่บอกไปแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นของไอตัว เอาอ๋อ นี่มันต้องแชร์ นี่รู้สึกจะต้องเล่นในมือถือป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวขอดูก่อนนะเอ่อ อันนี้น่า น่าจะต้องเปิดในมือถือนะครับ รู้สึกว่าเปิดในนี้มันน่าจะไม่ได้นะครับ โอเค ข้ามไปเนาะ ส่วนเจ้าตัวกบก็บอกไปแล้วนะครับ แล้วก็บริจาครูปภาพนะครับ ก็เป็นพิธีกรรมนะครับ พิธีกรรมของเจ้าตัวการบริจาคอยู่แล้วเนาะ ว่าแรงค์หนึ่งถึงยี่สิบก็รับไปเลยนะครับ เศษตัว เอส พี ฮิกังนะครับ ก็ตามนี้เลยครับ ตามของรางวัลที่มันมีเลยเนาะ ก็อย่างมากนะครับ อย่างมากก็ใครที่หวังว่า จะได้นะครับ จะได้ หยิบจับหรือครอบครองนะครับ ก็อย่างมากก็ อย่างต่ำสิ เออพูดผิด อย่างต่ำนะครับ ก็ต้องแรงสัก สามร้อยถึงห้าร้อย เนาะ เพราะว่ามันจะได้หนึ่งเศษนะครับ พอคุณมีหนึ่งเศษปุ๊บ คุณก็จะสามารถไปแลกนะครับ ไปแลกให้ครบมันหกสิบเศษจนได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครแบบไม่ได้หวังว่าเออเฮ้ยขอมีเศษต้นสักเศษหนึ่งก็ให้ติดท็อปพันนะครับ เพราะว่ามันจะได้เจ้าตัวกรอบเนาะ กรอบของฮิกังนะครับ ก็ สวยอยู่นะครับ เป็นดอกนะครับ ขยับได้ด้วยนะ ส่วนใครที่ไม่เอาอะไรเลยก็บริจาคนะครับ ช่องละช่องละหนึ่งนะครับ มันก็จะได้ดารุมะขาวกับเงินอีกนิดหน่อยนะครับ เนาะ โอเค ตรงนี้จบไป แล้วก็นี่ก็จะเป็นการ <coughs> สะสมนะครับ สะสมเจ้าตัวรูปภาพนะครับ แล้วก็ พอได้ครบนะครับ ได้ครบมันน่าจะกลายเป็น ตัวเขตของเรานะครับ ก็มาเล่นกันนะครับ มาเล่นสะสมกันได้นะครับ <coughs> แล้วก็ถ้าเกิดมันมีอะไร อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องเล่นอะไรบ้างนะ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกสักคลิปหนึ่งแบบเจาะจงเลยก็ได้นะครับ เพราะว่า ตอนนี้จะมาพูดในภาพรวมนะว่ามันมี อะไรแบบไหนกันบ้างนะครับ แล้วก็ จะเป็นกิจกรรมนะครับของตัวฮิกังเนาะ ว่าให้เราสามารถเข้ามาเล่นมา ทำอะไรได้ เดี๋ยวผมวันนี้เดี๋ยวก็จะมาเล่นมาเล่นเจ้าตัวนี้ด้วยกันด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอต้องไปจัดรูนจัดอะไรก่อนนะครับเผื่อเจอมงเจอมอนนะ จะได้เล่นถูกนะครับ แล้วก็นี่มี summon นะครับที่ทุกคนรอคอยนะครับ รอกันมาเนิ่นนานพอสมควรนะครับ กับการ summon หา Higanbana เอส พี นะครับ แล้วก็การ summon ในรอบนี้นะครับ มันพิเศษตรงที่ มียันทองนะครับ ยันทอง ที่สามารถเลือกได้ทุกตัวนะครับ ทุกตัว ทุกตัวเลยนะครับ Higanbana เอส พี ก็เลือกได้ นะครับ ก็ ก็โอเคนะครับ โอเค แต่ว่าการที่คุณจะได้ยันทองนั้นมันก็ไม่ได้จะได้ง่ายๆนะครับ ค่อนข้างยากเนาะ เพราะว่าเรทการได้ยันทองก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของผมมันเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ถ้าเกิดเป็นของคนปกติทั่ว <laughs> ถ้าเกิดเป็นของคนปกติทั่วไปนะครับ น่าจะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ เดี๋ยวขอ ดูข้อมูลนะครับ เดี๋ยวขอเข้าไปนะตัวไก่ก่อน <laughs> โอเค มันจะเป็น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับ สี่เปอร์เซ็นต์ เนาะ ตรงนี้นะครับ สำหรับ ไอ ดี ที่ตัวละครยังไม่ครบนะ เพราะว่าของผมมันครบไปแล้วนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้เนาะ แล้วก็ การจะได้ยันทองก็ ใดๆนะครับ ใดๆ ตัวเลขก็อาจจะไม่สำคัญนะครับ ถ้าคุณดวงดีพอเนาะ ถ้าคุณดวงดี คุณเปิดสิบใบปุ๊บแม่งยันทองออกก็จบก็ได้นะครับ แต่คุณดวงเหี้ยเหี้ยๆเลยนะครับ เปิด สมมุติว่าคุณมีอยู่สักห้าร้อยใบอย่างเงี้ย คุณเปิดห้าร้อยใบแม่งก็อาจจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันการันตีที่เจ็ดร้อยใบหรือห้าร้อยใบนะ แต่คือสูงครับ เรทมันค่อนข้างสูง แล้วก็ ถ้าดวงไม่ดีพอก็ไม่ต้องไปหวังมันมากครับ ก็ แค่คิดว่ามันเป็นโบนัสพิเศษนะ ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่าไปซีเรียสนะครับกับมันมากเนาะ ไอ้ยันทองเนี่ย แล้วก็ เดี๋ยวผมขอ รับตรงนี้เลยแล้วกันนะครับว่า สามปีที่รอคอยเขาจะให้อะไรมาตอบแทนเนาะ ก็ เป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมค่อยมากดแชร์แล้วกัน ขอพลังจงสถิตแด่ข้า โอ้โห อะไรวะ <laughs> โอ้โห อุตส่าห์หาแบบ เนี่ย ถ้าเกิดมันได้ตัวอื่นนะมันจะดีมากเลย ทำไมอ่ะ ตัวมีเป็นร้อยเป็นพันได้โอนิเอสพีอ่ะน้อง เกมสามปีอ่ะ เฮ้ย สามปีคุณทำอย่างนี้กับผมเหรอ ไหนดู เอส พี ก่อน <coughs> เนี่ย คือถ้ามันเป็น โอเทนงู เอส พี หรือไม่ก็เป็นตัวเอาอโดน เอส พี นะ จะดีมาก นะครับ จะดีมาก กรอบในการตัวซ้ำผมจะได้แคบลงเข้าไปอีก ไม่น่ามาเลยไอ ตัว โอ เอส พี นะครับ คือไอพวกเนี้ย คืออะไรวะ เนี่ย อันโดน เอส พี หรือว่าจะเป็นโอเทนงู เอส พี ก็ช่างนะครับ ก็ ต่อให้ผมไม่ได้ใช้อะไร แต่ถ้าเกิดเอามามันก็ดีครับ เพราะว่าการตีข่าวลับนะครับ ไอข่าวลับที่มันนับจำนวน มอนเนาะ ก็มันต้องใช้อยู่ดีครับ ต้องเอามาตีอยู่ดีนะครับ โอเค ก็ค่อนข้างเกลือนะครับ ก็ ใครหลายคนก็อาจจะสมหวังนะครับ แต่ส่วนผมนะครับ ผิดหวัง <laughs> เกลือแดก <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเรามา ลองเล่นกิจกรรมเลยละกันนะครับ ว่า กิจกรรมนะครับ จะใช้ทีมประมาณไหนไปเล่นดีเนาะ ก็ น่าจะทีมเดิมๆนะครับ กิจกรรมแนวๆนี้เนาะ ไม่น่ามีอะไรผิดแปลกไปนะครับ ก็ จะเป็นเซนฮิเมะ เอ็นมุ แล้วก็โกเซน โกเซน เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ นี่ดีกว่า หนึ่ง สอง สาม <coughs> สี่ แล้วก็ตัวที่ห้า ตัวที่ห้าเป็นตัวอะไรดี หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ เป็นธรรมโม เอส พี เนาะ ต้องดูว่าเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขมันเป็นยังไงนะ ก็รุ่นผมมันก็ไม่ดีครับ ก็เป็นรุ่นไก่ไก่กากานะครับ ที่ใครๆก็ทำได้นะครับ ใส่มั่วๆไป ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมันมากครับ เพราะว่าอันนี้เราเล่นกับบอทเนาะ เราไม่ได้เล่นกับคนนะครับ เราก็เลยไม่ต้อง ไม่ต้องไปกลัวอะไรมันมากนะครับ <coughs> โอเค ก็ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว คือยันมึงอะ มีตั้งหลายเลข สมมติกูได้เลขหนึ่ง <laughs> แล้วเมื่อไหร่จะถึงกล่องรางวัลเนี่ย <laughs> โอเค ในส่วนยันตรงนี้นะครับ ก็เริ่มต้นมามันก็จะมีให้อยู่ ยี่สิบห้า เนาะ ก็ใครอยากเล่นเร็ว ใครอยากเล่นไวก็ไปซื้อได้นะครับ ก็มี ห้าหยกแดงครับ ซื้อได้ สิบห้า นะครับ แล้วก็ไอ้ส่วนนี้ก็ซื้อได้สามนะครับ อันนี้ก็เป็น สิบ นะครับ ก็ใครสายแบบรีบนะครับ ค่อนข้างรีบทำคอนเทนต์ ทำนู่นทำนี่ก็มาซื้อได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเล่นสักตาสองตาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังดูเนาะ ก็นี้ก็สามารถเล่นกับทีมกับเล่นกับเดี่ยวได้ครับ stage ก็คือ หนึ่งถึงสิบ นะครับ ก็ตอนนี้เพิ่งเริ่มมันก็จะอยู่ที่ หนึ่ง นะครับ ก็เล่นไป หนึ่ง น่าจะค่อนข้างง่ายนะครับ ง่าย แล้วถ้าเกิดมี หนึ่งถึงสิบ อย่างนี้ผมคิดว่าถ้าเกิดเป็น ไอ ดี ระดับกลางๆ ไอ ดี ใหม่อย่างเงี้ย น่าจะเล่นได้สัก เจ็ด สัก แปด เนาะ โอเค ก็เป็นทีมตีบอสสามัญประจำบ้านนะครับ ที่ทุกๆคนทุกๆบ้านนะครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้ประมาณนี้กันเนาะ อันนี้น่าจะช้าไปนะครับ พวก stage หนึ่งผมน่าจะเอาเป็นเร่งเกตมาแล้วก็บึ้มบึ้มบึ้มไปให้หมดนะครับ โอเค ถ้าเกิดมันช้าอย่างนี้เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ต้องเปลี่ยน ปัง สอง <laughs> สองบล็อก โอเค stage สองละ เหมือนน่าจะมี ตรงนี้น่าจะมีไอเขาเรียกว่าอะไรวะ น่าจะมีคล้ายๆกับไอกิจกรรมก่อนหน้านั้นอะที่ว่าต้องเล่นภายใน สิบ turn หรือภายในอะไร น่าจะมีเงื่อนไขของมันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาบอกเงื่อนไขอีกทีนึงเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะมาเล่นคร่าวๆนะครับ คร่าวๆให้ฟังนะครับ <coughs> เดี๋ยวนะ อันนี้มันจัดทีมอะไรให้ผมเนี่ย ไม่ใช่ทีมเก่าเหรอ เออ แปลกดีเหมือนกัน โอเค สองอีกแล้วนะครับ สองบล็อก อืม ทำไม อ๋อ เปลี่ยน stage แล้วมันจะเปลี่ยนทีมให้ ลืมไป ลืมไป พอมันเปลี่ยน เอ้า นี่ก็ทีมเดิมอะไรของมันวะ เดี๋ยวพ่องูใส่ speed มาปะ โอเค ไม่ได้ใส่ ช่างมัน เดี๋ยวถ้าเกิดตรงนี้นะครับ ก็เอาเป็นตัวเล่นเกตมาเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่า stage พวกนี้มันยังง่ายอยู่นะครับ จะได้เร็วๆเนาะ ไม่ต้องรีรอ เออ ใส่ตัวเล่นเกตมาแล้ว เจ๊ใส่ตัวเซนฮิเมะมาอีกทำไมวะ งง งงใจ ไม่เป็นไร เฮ้ย แต่ stage อันนี้มันก็เริ่ม เริ่มยากแล้วนะ เพราะว่ามันตี wave เดียวไม่ตายแล้วอะ โอเค โอ้โห หนึ่งบล็อก โอเค นี่ stage สี่ ขอเปลี่ยนตัวก่อนนะครับ หึ อะไรมันเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย ก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับการเล่นกิจกรรมนะครับ ก็ ถ้าเกิดเดี๋ยวผมเล่นถึง stage สิบหรือว่าเล่นถึงที่มัน ยากๆหรือว่าที่มันต้องใช้ทีมต้องใช้นู่นใช้นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะก็อันนี้จะมาเล่นเป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังดูเนาะว่า เล่นประมาณไหนนะครับ ก็ เดี๋ยวขอไว้ที่นี้เพราะว่าเล่นไปมันก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วก็จะจะเล่นแบบ เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เนาะก็เล่นไปแล้วก็ถึงด่านสุดท้ายก็เลือกของรางวัลเลือกนู่นเลือกนี่กันไปนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผม ค่อยทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะในการเล่นกิจกรรมนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกเนาะก็ อัปเดตนะครับ ก็ประมาณนี้แล้ว แล้วก็จะมี ส่วนอื่นนะครับก็จะเป็นของพวกคนล็อกอินเจ็ดเจ็ดเจ็ดพวกหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์อะไรแบบนี้นะครับก็ น่าจะ จับต้องไม่ได้เนาะคนคนแบบว่าคนยังเป็นคนธรรมดาเงี้ยก็น่าจะยังจับต้องไม่ได้นะครับก็ อะไรที่จับต้องไม่ได้อีกก็พวกแพ็คพิเศษหรือว่า <laughs> พวกนี้ก็คือ ไม่มีตังค์ครับเรายังไม่มีตังค์เนาะเราก็อาจจะจับต้องไม่ได้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของศาลเจ้านะครับศาลเจ้าเนาะเดี๋ยวผมเข้าไปดูศาลเจ้า ศาลเจ้านะครับมัน จะมีให้แลกนะครับแต่ว่ายังไม่ใช่วันนี้นะครับก็ น่าจะวันที่สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดนะครับมันก็จะสามารถแลก เอส เอส อาร์ นะครับ ยุคสมัยแรกได้นะ <laughs> ต้องบอกว่า เอส เอส อาร์ ยุคสมัยแรกนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีเนาะก็ในนี้นะครับในนี้นะครับก็ตัวที่ ดีที่สุดนะครับมีอยู่สามตัวด้วยกันคือ เอ็น มะ ครับ พี วี พี เจอทุกเกมแน่นอนครับ อาร์ โอ อันโดนเอามาทำพวก speedrun เอามาทำ challenge ที่ว่า มันต้องใช้ อาร์ โอ อันโดนมา combo พอ combo ติดปุ๊บคุณจะกลายเป็นที่หนึ่งได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ตัว อีบา นะครับ หลายๆคนอาจจะมองข้าม อีบา นะครับแต่คือตัว อีบา นะครับเล่นในข่าวลับค่อนข้าง top form นะครับ top form สุดๆนะครับ บางด่านบางที่นะครับต้องใช้ตัว อีบา เท่านั้นนะครับถึงจะทำให้เวลาเร็วที่สุดได้นะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การอัปเดตมานะครับก็ ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็บอกไปแล้วนะครับก็พวกแพ็คพิเศษแพ็คอะไรนี่ก็แล้วแต่กำลังทรัพย์ของแต่ละท่านเนาะว่าจะซื้อได้หรือไม่ได้นะครับก็ปลาทงปลาถั่วก็ไปเล่นกันนะครับสามครั้งสี่ครั้ง เนาะก็ สุ่มนะครับสุ่มก็การันตีหนึ่งร้อยยี่สิบใบก็บอกไปแล้วนะครับก็ รวมๆก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการอัปเดตวันนี้นะก็ที่จับต้องได้นะครับที่จับต้องได้ก็คือเปิดยันครับเปิดยันว่า คุณจะดวงดีหรือดวงสวยนะครับก็ ไปลุ้นกันเอาเองเนาะเปิดยันก็ดวงดีนะครับ ก็ได้แบบตรงที่เราต้องการแถมได้ใบทองอีกนี่คือดวงดีสุดๆนะครับสำหรับการเปิดยันรอบนี้นะครับก็ อาจจะมีนะครับอาจจะมีแต่ผมว่าผมก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้นะ <laughs> เดี๋ยวต้องรอรอรอมาลองเปิดยันให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังดูนะครับก็ วันนี้ก็น่าจะมาอัปเดตข่าวสารข้อมูลกันประมาณนี้นะครับก็ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วก็ ขอให้ได้ขอให้โดนกันเด้อ <laughs> ส่วนตัวผมเจ๊งครับ <laughs> ก็ น่าจะไม่มีอะไรก็น่าจะเจอกันคลิปหน้านะครับก็คลิปหน้าน่าจะเป็นการมาเล่นตัวกิจกรรมแบบจริงๆจังๆนะครับก็คลิปนี้มาบอกข้อมูลคร่าวๆนะครับการอัปเดตวันนี้นะครับก็ ไปก่อนละครับ แล้วก็เจอกันคลิปเปิดยัน <laughs> ขออย่าเกลือ